สวัสดีวันหยุดครับ ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงจุดที่เราจะกางเต็นท์ครับ น้ำตกชันตาเถรวันนี้ พื้นที่ลานก็ประมาณนี้เลย ลานก็จะเป็นสนามหญ้านะ แล้วก็มีหินนิดหน่อย แล้วก็ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆเองนะ ถัดไปนิดเดียว เดินไปนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวพาไปดูลาน ลานก็จะมีอยู่3จุดนะ เป็น3โซน นี่ด้านหน้าจุดที่เราเข้ามานะครับ ที่เราติดต่อมาด้านหน้าเมื่อกี้ก็ตรงทางเข้านะ จุดที่เราจะกางเต็นท์ก็จะเป็นบริเวณสระน้ำนะ ติดริมสระน้ำนี่เลย นี่ครับ อันนี้คือลานจุดแรกนะ ก็จุดนี้ก็กางเต็นท์ได้ แล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็มีนะ แล้วก็มีจุดต่อปลั๊กไฟนะ ก็จะเสียเพิ่มนะ ก็จะมีปลั๊กไฟอยู่ประจำจุด นี่ก็จะแบ่งเป็นเส้นเลย นี่แบ่งเนื้อที่ให้กางนะเนี่ย อันนี้คือโซนแรกนะ นี่ให้พามาดูโซนแรกกัน โซนแรกก็จะมีอยู่1เต็นท์ที่กางอยู่ บรรยากาศเงียบดีนะ นี่ร่มรื่นดี ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกชันตาเถรนะด้านใน นี่ครับ น้ำตกจะอยู่ด้านใน แล้วก็ลานที่2ก็จะเป็นฝั่งนี้ขับรถเข้ามา นี่ติดริมน้ำนะ บรรยากาศริมน้ำเลย นี่ บรรยากาศครึ้มฝนนะวันนี้เหมือนฝนจะมา นี่ ก็เดี๋ยวเราจะกางจุดบริเวณฝั่งนี้แหละ ไกลๆดีนะ เดี๋ยวจะไปดูด้านบนนะ โซนที่3 ตรงนี้จะเป็นโซนที่2ก็จุดนี้ก็เน็ตก็เล่นได้นั่นแหละ แล้วก็มีเดี๋ยวมีปลั๊กไฟอยู่นะ แต่เขาจะล็อกไว้ นี่มีปลั๊กไฟอยู่ ประจำจุดนี่ ปลั๊กไฟอยู่ ให้ใช้บริการอยู่ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูด้านบน โซนด้านบน ในห้องน้ำใกล้ๆเลย มีห้องสุขาและห้องอาบน้ำด้านในนี่แหละ เดี๋ยวพาไปดูลานที่3ก่อนจุดที่3นะฝั่งนี้ก็ขับรถขึ้นมาได้อยู่นะ ถ้าใครจะกางด้านบนเนี่ยขับขึ้นมาได้เลย มีถนนขึ้นมาปกติเลย อันนี้จะเป็นลานที่3ด้าน มันจะอยู่ด้านบน ฝั่งนี้จะสูงเลยนะ นี่ลานด้านบนก็สวยเหมือนกันนะ นี่ครับ ก็ลานก็จะเป็นหญ้านะแล้วก็ พื้นก็จะเป็นหินนะหินเล็ก นี่บรรยากาศในลาน ทุกจุดก็มีปลั๊กไฟให้นะ ลานที่3ก็มี ปลั๊กไฟเหมือนกันเนี่ย มีปลั๊กไฟให้เชื่อมอยู่ นี่ ลานกว้างอยู่นะด้านบนน่าจะกางได้ประมาณ เป็น10เต็นท์ได้อยู่นะลานกว้างอยู่ อันนี้จะเป็นจุดที่3โซนที่3นะ บรรยากาศก็เริ่มมืดแล้วเดี๋ยวจะ สักพักหนึ่งก็จะกางเต็นท์แล้วก็จะสุดบริเวณนี้ ริมป่าเลย อันนี้จะเป็นมุมสูงเลยนะ นี่ ก็วันนี้คนกางก็ประมาณสัก 5-6 เต็นท์ได้อยู่ ถ้ารวมเราไปอีกเต็นท์หนึ่ง นี่ครับลมเย็นดีนะอากาศดี คืนนี้น่าจะโดนฝนดูแล้ว โดนแน่นอนคืนนี้ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูห้องน้ำ ภายในลานที่เรากางเต็นท์นะครับ จุดน้ำตกชันตาเถร ก็จะมีเสียค่าบริการค่าเข้านั่นแหละ ค่าเข้าแล้วก็ค่ากางเต็นท์นะครับ เขาก็จะปิดช่วง 4 โมงเย็นนะแต่ถ้าใครมากางเต็นท์ก็ สามารถออกไปด้านนอกได้ไม่เกิน 3 ทุ่มนะ ไปซื้อของไปกินข้าวได้ด้านนอก นะครับแต่ 3 ทุ่มก็ไม่ให้เข้าแล้ว ในห้องน้ำ เดี๋ยวให้ดูน้ำก่อนว่าสะอาดไหม น้ำไหลอยู่ โอเคสะอาดอยู่นะอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็มีกระจกให้ น้ำใสอยู่นะเนี่ย ใสอยู่ โอเคเดี๋ยวไปดูด้านในนะ นี่ตรงนี้จะเป็นอ่างล้างหน้าด้านนอก ด้านในก็มีไฟฟ้า ปกติ นี่ ตรงนี้ฝั่งนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะ จะเป็นฝักบัวแล้วก็ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ มีห้องอาบน้ำ1ห้องเมื่อกี้ แล้วก็ฝั่งนี้2ห้อง แล้วก็ห้องที่3ห้องสุขาก็มี3ห้องห้องน้ำก็มีห้องอาบน้ำมี3เหมือนกัน อันนี้ห้องสุขา เนี่ยฝั่งนี้ก็เป็นชักโครก ประมาณนี้ห้องน้ำสะอาดดี นี่บรรยากาศห้องน้ำสะอาดเลย ถือว่าดูแลดีอยู่นะได้อยู่ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ ใครอยากมากางเต็นท์โซนชลบุรีนะแล้วก็จุดบริเวณทิ้งขยะก็อยู่ด้านข้างห้องน้ำเนี่ย มีถังขยะให้เราทิ้งอยู่ นี่ ติดกับห้องน้ำนะตรงข้ามกันเลย นะ ไปกางเต็นท์กันต่อเลย ก็จะขนเต็นท์แล้วกางเลยแหละ วันนี้อาจจะกางเต็นท์ อันเล็กก็ได้ ไซส์ขนาด2 คนก็ได้ดูก่อนนะ ว่าบรรยากาศคืนนี้จะเป็นยังไง นี่ครับ ในร้านเขาก็จะแบ่งให้ โซนให้กลางนะเห็นไหมจะแบ่งขอบเขตแต่ละเต็นท์อยู่นะ1 เต็นท์2 3 4ก็แถวหนึ่งน่าจะได้10 เต็นท์อยู่นะฝั่งนี้ นี่เดี๋ยวเราจะกางจุดบริเวณใกล้ ต้นไม้นี่แหละมั้งน่าจะได้อยู่ แต่เราจะไม่กางตรงน้ำขังจะกางตรงกลางตรงนี้พอดี นี่ครับ ของก็เตรียมมาก็ไม่ได้เยอะนะที่เตรียมมา เกียดขนด้วยแหละ ก็มีเต็นท์ตัวนี้จะเป็น ตัวเก่าที่เราใช้บ่อยไซส์5 คนแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไซส์5ไซส์2 คน ไว้เดินป่าตัวนี้จะเล็กหน่อย นอนได้แค่2 คนเอง WT Outdoor เต็นท์สำหรับเดินป่า เนี่ย แล้วก็ตัวนี้ใช้ประจำ เอาไปขึ้นเขาภูกระดึงก็ มาแล้วรอบหนึ่งหนักเหมือนกันนะ Adventure Camp Camping กล่องนั้นก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ไฟ ของต่างๆหลายอย่าง แล้วก็เอา แค่เก้าอี้มา ฝั่งนี้จะเป็นผ้าห่มนะ ด้านในเป็นผ้าห่ม ส่วนที่นอนก็อยู่ด้านในรถ เดี๋ยวเราจะขนของกลางเลยดีกว่า ก็วันนี้ก็เดี๋ยวกางตัวเต็นท์ไซส์เล็กดีกว่านะครับไซส์2 คน นี่ เพิ่งตอกสมอบกเสร็จเมื่อกี้ นี่ ถ้าเป็นต้นเล็กไม่ได้หักหมดเลย ขนาดประมาณนิ้วก้อยนึงนะ อากาศดี เย็นเลยสบายเลย ใกล้แล้วจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียว ก็วันนี้กางก็คนไม่ค่อยแน่นนะประมาณสัก6เต็นท์ได้ นะครับวันนี้ ดึกๆฝนน่าจะตกอยู่นะบรรยากาศ ก้อนเมฆดำเลย ตอนนี้ก็กางเสร็จแล้ว ก็เหลือแค่ขนที่นอนเข้าไปนะ แป๊บเดียว มืดไปเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดู ขนาดของเต็นท์แล้วก็บรรยากาศด้านใน นี่ครับ เต็นท์ก็จะเป็นสีเขียวขี้ม้านะ ที่ใช้ขนาด2คน ก็จะมีประตูฝั่งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง เปิดได้ทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็เปิดได้เหมือนกัน นี่จะเป็นซิปนะ เต็นท์สำหรับเดินป่าแล้วก็ขึ้นดอยบนเขานะ นี่ WT Outdoor นี่ด้านหน้า ตัวนี้ก็จะเป็นกันสาดได้อยู่ หน้าเต็นท์ ด้านในเต็นท์ ถ้านอน2คนก็แน่นเลยนะ แต่ระบุว่านอนได้2คน เท่าที่เรานอนก็ คนเดียวพอดีแหละ ได้อยู่ นี่ครับ ก็จะมีแค่ประตูฝั่งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะ หน้าต่างไม่มี นี่ด้านใน สูงอยู่นะ ความสูงน่าจะประมาณได้อยู่ เมตรหนึ่งน่าจะได้มั้ย กว้างอยู่นะด้านในดูดิ นอนได้สบาย ก็พอดีเราวางที่นอนก็ เต็มพอดีเลย ขนาดเต็นท์พอดี
รับไปเถอะนะ
บรรยากาศช่วงกลางคืนนะ เงียบดี ตอนแรกนึกว่าจะมีฝน เห็นมืดมาอยู่นะ นี่ ก็วันนี้กางก็ประมาณสัก6เต็นท์นะ 5-6 เต็นท์ได้ เงียบดี นี่ ห้องน้ำก็อยู่ด้านข้างๆพอดี ช่วงต้นคลิปก็ถ่ายให้ดูอยู่ นี่ บรรยากาศ เงียบดี นู่น มืดเลย ห้องน้ำอยู่โซนนู้น เดินไม่ไกลนะ ประมาณ100 เมตรเอง เนี่ยแล้วก็เตรียมไฟมาอยู่นะก็ต่อปลั๊กไฟเอาเนี้ยแหละ ก็จะเป็นไฟดาว ขนาด10 เมตรความยาว นี่ ปูที่นอนเสร็จแล้วด้านใน นี่ เตรียมผ้าห่มมามีผ้าห่มมีหมอนก็มีที่นอน จะได้นุ่มๆหน่อย นี่ต่อปลั๊กไฟเรียบร้อย คืนนี้น่าจะหลับสนิทหลับดีอยู่ บรรยากาศลานกลางคืน ออกมาหาอะไรกินข้างนอกครับ เพราะว่าเขาจะปิดประมาณ3 ทุ่มนี่แหละก็มาซื้อข้าวซื้ออะไรกินได้อยู่นะขับรถออกมาด้านนอกเลย ด้านหน้าก็มีเซเว่นอยู่นะไม่ไกลมากครับ นี่เดี๋ยวจะแวะหากินข้าวกัน ว่ามีร้านข้าวไหมน่าจะเยอะอยู่นะ ที่เราขับมาถ้าไม่มีก็เซเว่นก็แล้วกัน เลยครับหาอะไรกินด้านหน้าครับไม่ได้เตรียมอะไรมา ก็เซเว่นก็มีอยู่หรอกด้านหน้านะของกินง่ายดี เดี๋ยวดูร้านตรงนี้เห็นมีร้านข้าวอยู่นะ น่าจะมีอะไรขายอยู่ ดูก่อน ปิดหรือยังร้าน ดูกันว่าร้านยังเปิดอยู่ไหม ยังเปิดอยู่ไหมครับหรือว่า ขายอยู่ใช่ไหมครับ
ไอ้ลูกอะไรนะ
เอา
ลาบขมต้มแซ่บลาบหมูลาบเนี่ย
ก็ตอนนี้ก็เมื่อกี้ก็ได้สั่งกับข้าวไป2 อย่างนะก็มีลาบเนื้อ แล้วก็มีต้มยำหมูข้าวเหนียวนะครับร้านใกล้ๆเองขับรถออกมานิดเดียวเองครับ ง่ายดีไม่ต้องเตรียมของมาก็ได้ หาซื้อบริเวณด้านหน้าก็มีร้านค้าเยอะดีตามสั่ง ลาบก้อย เยอะเลยหรือว่าจะกินพวก ของในเซเว่นก็มีเหมือนกันนะครับหลายอย่างนะก็แนะนำก็ ถ้าใครไม่ได้เตรียมเสบียงมาก็เนี่ยแหละด้านข้างเซเว่นเลยร้าน นะครับเมนูลาบก้อยส้มตำ นะครับ ได้แล้วเมนูอาหารเย็น นี่ หมูต้มยำ ถ้วยใหญ่เลย อันนี้จะเป็นลาบเนื้อสุก ขม ก็กินกับข้าวเหนียวง่ายๆเลย กินคนเดียวนะเนี่ยที่เห็นอยู่ สวัสดียามเช้าๆครับ เมื่อคืนก็ นอนตั้งแต่ประมาณสัก3 ทุ่มแล้วนะ3 ทุ่มนิดๆนั่นนะ อากาศดีนอนสบาย ตอนนี้ก็เพิ่งตื่นช่วงประมาณ8 โมงเช้านะ นอนดีมากเลย เสียงนกร้องทั้งคืนเลยนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แนะนำ อากาศเย็นนะ อยู่ริมน้ำครับนี่หน้าเต็นท์ ด้านหน้าก็จะเป็นสระน้ำ นอนหลับดี เงียบสงบดี นะครับ แล้วก็ ถ้าช่วงเช้าถ้าเราตื่นเช้าๆหน่อย เราก็ไปดูน้ำตกได้ครับ อีกหน่อยหนึ่งก็เป็นน้ำตกชันตาเถรนะ ก็จอดรถแล้วก็ ถ้าเป็นช่วงวันหยุดน่าจะมีรถ รับส่งลงไปหรอกนะ ใกล้ๆเองน้ำตกครับ ห่างจากจุดที่เรากางเต็นท์ก็ นิดเดียวนะครับช่วงเช้าๆก็เริ่มมี คนเริ่มทยอยมาแล้วนะมาเที่ยวน้ำตก ไปดูบรรยากาศเช้าๆด้านนอกครับ ตอนนี้ก็ประมาณ8 โมงนะ แต่ยังไม่ร้อนนะอากาศเย็น นี่ ด้านหน้าก็จะเป็นสระน้ำนะจุดที่เรากาง ด้านหลังเป็นป่าเลย นะครับ ในช่วงต้นคลิปพาไปดูอยู่ จุดที่3นะครับนี่จะเป็น ลานตรงนี้จะสูงหน่อย อยู่ติดเลยติดป่าเลยฝั่งนู้นครับ ต่อกลางจุดที่2ห้องน้ำก็สะอาดอยู่ห้องน้ำ แล้วก็น้ำก็ใสสะอาดดี นะ แล้วก็จุดเชื่อมต่อปลั๊กไฟก็มีปกติเลย เตรียมแค่สายไฟมาปลั๊กไฟยาวๆ ก็ช่วงสายๆก็เดี๋ยวเก็บเต็นท์แล้วแหละ